มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็น เมื่อเช้านี้ผมนำเสนอไปนายกอบจ.ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
อืม
น้องขวัญ
ครับ
ลูกสะ ลูกสาวของท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จังหวัดนครพนมครับ
นายกอายุน้อย ทีนี้ก็มา มาเรื่องของคุณครู
มาถึง
ผอ.อายุน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครูละเป็นผู้บริหารครับเป็นผอ.อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
เป็นผู้บริหาร เออนะ
หน้าตายังละอ่อนอยู่เลยนะครับผม
ครับไม่อยากเชื่อเลย
ก็ต้อง ก็ต้องเอาคนที่หน้าตาละอ่อนนี้นำเสนอครับ ผมหน้าตาแก่แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>
อาจจะไม่เหมาะสมกับข่าวนี้
ครับ
ต้องเอาคนที่หน้าตาอ่อนเยาว์เหมือนกันครับนำเสนอครับ
น่า ขอบคุณที่เลือกคนที่ถูกต้องนะครับ
ครับผม เห็นเพิ่นเสื่องตาเบิ่งในเอ้ย
<chuckles> แน
ยิ้มเปื่อยๆ
่โอ้ย ครับ เห็นอะไรดีก็น่าอ่านนะนะ
<laughs> งาม งามเด้ผู้นี้ว่าซั่นโอ้
<chuckles> ครับ เอาเข้าเนื้อข่าวดีกว่าครับนะครับ
ครับผม
ทาง Manager Line นะครับ ก็นำเสนอเรียกว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะครับ ครูทรายผู้อำนวยการอายุน้อยนะครับ เปิดใจ Facebook อ่า หวังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่นะครับ ยัน แปด ปีจากครูน้อยขึ้นเป็นผู้อำนวยการนะครับ ใครทำได้ ใครก็ทำได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ บอกเมื่อมีโอกาสนะครับ เมื่อโอกาสมาถึงก็พร้อมที่เดินหน้าพัฒนาเด็กไทย คิดวิเคราะห์ให้เป็นแยกแยะได้แน่
แน่เรียกว่าควยเลยนะครับผม
นะ ครับ ครบทุกอย่างนะครับอย่าไปอ่านนะครับ <chuckles>
ครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะได้เลยนะครับ
ครับ <chuckles> หลังกระแสโซเชียลนะครับ ต่างติดตามชื่นชมนะครับ นางสาวนิตา นิตาอุดมสารีนะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาววิทยาคม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ สี่สิบสอง นะครับ เพราะถือว่าเป็นครูอายุน้อยที่สุดในวงการครูนะครับ เนื่องจากอายุเพียง สามสิบ ปีนะครับ และรับบรรจุรับราชการเพียง แปด ปีนะครับ ก็สามารถเลื่อนขั้นสอบครู สอบจากครูน้อยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้นะครับ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้นะ
บางคนอยู่มา
นะครับอายุสามสิบปี
อยู่มาจนเกษียณยังบ่ได้เป็น
ครับ
<laughs>
ครับ ผู้สื่อข่าวก็เลยติดตามในเรื่องนี้นะครับไปสัมภาษณ์ครูนิต
ครับ
ครูนิตาอุดมสารีนะครับ หรือว่าครูทรายศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ อ่า บอกว่าขณะนี้นะครับยังดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาวนะครับ
อ๋อนี่คือสัมภาษณ์นานแล้วตั้งแต่เดือนมกราแล้ว
อ่าครับ อ่า ครับตอนตอนที่
ครับผม ยังเป็นรองผอ.อยู่
อ่า เป็นรองผอ.อยู่นะครับ
ตอนนี้บรรจุเป็น สอบเป็นผอ.ได้แล้วตอนนี้นี่
ครับ ซึ่งครูทรายบอกนะครับว่าวันนั้นนะครับ เป็นวันครูพอดีก็คือ สิบหก มกราคมนะครับ และส่วนตัวก็เป็น อ่า เจ้าของเพจภาษาไทยแงะ เออเป็นภาษาอะไรหน่อยนะ
อิหยังน้อตะน้อ
มันจะเป็นภาษาพระ
ภาษาไทยแงะ
น่าจะเป็นภาษาเหนือนะครับ
ภาษาเหนือบ่ภาษาเหนือเนาะ
ก็เลยอยากสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นใหม่นะครับ ว่าใครอยากมา อ่า มาสายวิชาการนะครับ เราก็สามารถทำได้อยู่ในช่วงอายุที่ไวนะครับ ก็เลยโพสต์ไทม์ไลน์ไปนะครับ ก็ไม่คิดว่า อ่า คืนหนึ่งนะครับ หนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับกลายเป็นครับ
เพียงแค่หนึ่งคืน หนึ่งวัน
อ่าหนึ่งคืนหนึ่งวันเท่านั้นกลายเป็นไวรัลนะครับมันคืออะไรไวรัลมันคืออะไรอาจารย์นะครับ
ไวรัล อะฮะ ก็ส่งต่อกันไปครับ เป็น viral ก็เหมือนกับคลิป
อ๋อนะครับ
viral ที่ส่งต่อ ๆ กันไป
อ่าส่งต่อกันไปนะครับ
อา
ก็คือแชร์กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็โดนใจวัยรุ่นหลายๆคนด้วยนะครับ
อื้อฮือ
ครูทรายบอกนะครับว่าเคล็ดลับความสำเร็จนะครับก็คือความพยายามโอ้อันนี้ชัดเจนนะกับการมีวินัยนะครับเพราะในการสอบอ่าเพราะในการสอบระดับผู้บริหารนะครับสุดท้ายเราจะไปแพ้ในเรื่องคะแนนของระดับอาวุโสนะครับดังนั้นนะครับเราต้องมีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างอ่าสร้างตัวเองนะครับก็คือวินัยในการอ่านหนังสือทุกวันเพราะกฎหมายและเนื้อหาสาระที่ต้องอ่านนะครับเพื่อใช้ในการสอนในการสอบมีเยอะมากนะครับที่สำคัญคือนะครับการสร้างเด็กนักเรียนเนื่องจากผลผลงานที่เกี่ยวกับเด็กนะครับ กับตัวเด็กนักเรียนและก็ผลงานการพัฒนาตัวเราเองนั้นนะครับจะต้องนำไปใช้แนบเพื่อดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับถามว่าแปดปีนะครับสำหรับการขึ้นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแปลกไหมนะครับครูทรายก็บอกนะครับว่า อาจจะแปลกสำหรับช่วง ช่วงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับในอดีต ก็มีคน ก็มีคนวัยกว่านี้นะครับก็คือมีคนวัยกว่านี้นะครับบางคนก็มี บางคนก็ยี่สิบแปดปีนะก็คือคนมีวัยที่ อายุน้อยกว่านี้นะครับบางคนก็ยี่สิบแปดปีบางคนก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดปีก็ขึ้นเป็นผู้อำนวยการได้แล้วนะครับเพียงแต่นะครับที่ผ่านมาโลกโซเชียลไม่ดังนะครับไม่เป็นที่แพร่หลายแบบนี้นะครับจึงถือว่ากรณีครูทรายนี้นะครับไม่ได้เป็นวัยยังที่ไม่ได้เป็นวัยนะครับ ยังมีคนวัยกว่านี้นะครับก็คือภาษาแบบเด็กๆนี่นะ <laughs> ก็คือเป็นคนที่มีวัย วัยเยาว์กว่านี้ประมาณนี้นะครับณวันนี้นะครับ บอกว่านั่งอยู่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาวนะครับถามว่าอยากไปต่อไหมนะครับครูทรายบอกว่าจริงๆแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งสถานที่แห่งนี้นะครับโรงเรียนแห่งนี้ดีมากๆนะครับทั้งผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานนะครับแต่ในเมื่อมีโอกาสนะครับโอกาสมาก็ต้องเก็บเกี่ยวและไปต่อนะครับด้วยความที่ว่าเราอายุน้อยนะครับโรงเรียนที่เราจะไปอาจจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมีครูที่อาวุโสมากกว่าเรานะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก่อนก็คือนะครับการฝึกฝนตัวเองคือการเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์นะครับและอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะครับครูทรายบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้นะครับเป็นรองผู้อำนวยการนะครับถ้าย้ายไปก็จะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับสิ่งที่อยากทำก็คือการพัฒนาเรื่องที่มีการตีแผ่นะครับว่าเด็กเราส่วนหนึ่งนะครับอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ดังนั้นนะครับอยากทำก็คือทำให้เด็กของโรงเรียนเรานะครับอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือการทำตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพราะว่าถ้าเด็กเขามีทักษะเหล่านี้นะครับการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าเขาจะอยู่ ไปสู่จุดไหนนะครับเขาจะมีขุมทรัพย์ในตัวเองนะครับที่จะทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ครูทรายบอกนะครับว่าการศึกษาไทยนะครับเดินทางมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ที่อยากเพิ่มที่อยากเพิ่มก็คือนะครับการพัฒนาวิเคราะห์เด็กของไทยนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าเด็กไทยคิดได้ <coughs> คิดได้นะครับอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์พัฒนาตัวเองได้นะครับพัฒนาประเทศชาติ จะทำให้เด็กไทยมีคุณภาพด้วยนะครับ <coughs> ครูทรายก็บอกบอกอีกนะครับว่า ตนเองนี้นะครับรับราชการนะครับความมุ่งมั่นมาโดยตลอด แปด ปีนะครับโดยทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็เพื่อพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับและหลังจากนี้นะครับจะตั้งใจทำงานเพื่อให้ระบบการศึกษาของโรงเรียนและการศึกษาของไทยนะครับให้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับ <coughs> พร้อมทั้งขอบคุณทุกขอบคุณทุกการติดตามและให้กำลังใจนะครับทั้งประชาชนทั่วไปและกลุ่มสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียนะครับที่ติดตามเพจส่วนตัวเป็นจำนวนมากนะครับในอนาคตนะครับไม่ว่าตนเองจะอยู่ในสายงานใดของอาชีพครูนะครับก็พยายามที่จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ขณะที่นายไพบูลย์เขียนประเสริฐนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาววิทยานะครับบอกว่า
วิทยาคม
วิทยาคมนะครับบอกว่าครูทรายนี้นะครับหรือว่าครูนิตาอุดมศรีนะครับเป็นครูและผู้บริหารที่ดีนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ได้มีการได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสคุ้นเคยกันตั้งแต่ ตอนฝึกงานนะครับและเชื่อว่าอนาคตครูทรายนี้นะครับจะเป็นผู้บริหารที่ดีและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของวงการครูอีกคนหนึ่งแน่นอนนะครับ
ครับ นี่คือครูที่เป็นผู้บริหารนะครับ
โอ้โหนะ
อายุเพียงแค่
ครับ
สามสิบปีรับราชการมาเพียงแค่
สามสิบปีเท่านั้นเอง แปดปี
แปด ปีก็เป็นผู้บริหารแล้วนะครับ
นะ
ซึ่งการเป็นผู้บริหารนี้ตัวหนึ่งที่จะทำได้ยากก็คือความอาวุโสก็คืออายุงานนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาที่เขาสอบ
อือฮึ ครับ
เวลาที่เขาสอบนะครับ มันจะมีสดมเรื่องราวของตั้งแต่ เอ่อ เขาเรียกว่าหนึ่งก็คือ
ประสบการณ์นะ
เอ่อ วุฒิการศึกษานะฮะวุฒิการศึกษา
อือฮึ
แล้วก็รวมทั้งอายุงาน อายุรับราชการนะครับ ผลงานต่างๆนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ ก็จะต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อครูไหนที่เป็นผู้บริหาร อย่างเช่นเป็นรองมานานนะครับ มันก็จะมีช่องตั้งแต่ ห้า คะแนน สี่ คะแนน สามคะแนนแบบนี้ครับ
อืม
มันก็จะมีช่องที่แตกต่างกัน การที่อายุน้อยก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อบังเอิญว่ามีผลงานดีเด่น อย่างเช่น ทำให้นักเรียนได้มีผลงานระดับชาตินะครับมีผลงานระดับจังหวัดนะครับ
อืม
หรือว่าขณะเดียวกันก็ตัวเองก็มีนวัตกรรมที่ดีนะครับ มีผลงานเด่นแล้วก็ขณะเดียวกันมี วิสัยทัศน์ที่ดีด้วยนะครับ
ครับ
มาประกอบด้วยก็จะทำให้เขาเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบได้นะครับผม
อืม
ก็ถือว่าเก่งนะฮะ ถือว่าเก่ง
เก่งเก่งเก่งครับแปดปีแค่นั้นเองครับ
นะฮะ ครับ เป็นผู้บริหารเพียงอายุเพียงแค่ สามสิบ ปีนะฮะ
ครับ
ถือว่าเก่งครับผม แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์นะก็ยังยังมีปัญหาอยู่บ้างนะเป็นครูนี่ เพราะว่า
อืมทำไมครับ
เพิ่นพูดจา ไม่ชัดเจน รอเรือลอลิงควบกล้ำ
<chuckles> อ๋อ ครับ
อย่างเช่นไวรัลก็ออกเป็นไวรัสแบบนี้ครับนะฮะ
<chuckles>
ก็ไม่คืออาจจะยังไม่อาจจะประมาทพูดง่ายๆนะประมาทในการ
อืมใช่ๆนะอายุ อายุยังน้อยอยู่ก็เลยอาจจะ
ครับเพราะว่าประมาทนะครับหน้าตาก็ดีด้วยนะฮะ
นั่นไง อานี่แหละสำคัญนะครับ
ขณะคุณชลทิศนะเห็นหน้าตาเขายังประมาทเลยนะฮะ
<chuckles>
พูดจาถูกผิดอยู่เลยครับธรรมดานะครับผมนะฮะ
นั่นไง <chuckles> ทำให้สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับแน่
เออ นั่น
อือฮึ
มีการออกตัวอีก <laughs> ครับผม
<chuckles>
แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถแล้วนะฮะถ้าเผื่อจะเดินทางไกลก็เปลี่ยนยางรถยนต์ครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี รวมไปถึงทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับที่ ถาวรยางยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์นะครับและยังสามารถที่จะซื้อรถในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึงสิบเดือนครับทั้งสามสาขาครับ
คุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับต้องลำหรือตาต้นโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านเรืองทวีห้าแยกวารินหรือโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าและอัตราการเร่งแซงดีขึ้นสามารถใช้ได้ทั้งรถมือสองนะครับหรือว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงรถที่ใช้แก๊สรถที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลนะครับแล้วก็จะมีข้อด้อยนิดเดียวเท่านั้นเองครับ Easy นะครับ
คือ
ถ้าเผื่อใช้แล้วจะมีการสตาร์ทซ้ำ
<chuckles> เพราะว่า
เพราะเสียงมันเงียบมากนึกว่ายังไม่สตาร์ทครับผม
โอ้โฮ นะ
อ้าว
<chuckles>
คือยังสตาร์ทแล้วอ้าวแม่นบอกคือเสียงเงียบแถวนั้นครับมีเผลอสตาร์ทซ้ำแค่นั้นเองครับผม
<chuckles> ครับอื้อฮือต้องหามาเติมครับ
นะฮะแล้วก็ อ่าแล้วก็อาจจะทำให้เรารวยรวยขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่าย
อ๋อใช่ประหยัดน้ำมันด้วยอืม
เงินเก็บก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็บางคนก็รวยขึ้นแต่ก็เอาเงินดังกล่าวที่ประหยัดได้ไปซื้อหวยก็เลยจนเหมือนเดิมทีนี้ครับผมเป็นอย่างนั้น
อ้าว วันนี้เวลาหมดนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ ผมชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับ
และก็ผลพรนะครับต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน